ลองมาเจ้าละพอ
ส่งเสียงให้กับส้มโอ
สวัสดีเจ้าสวัสดี
อ่านล่ะ
สวัสดีครับ
เจ้า สวัสดีเจ้า
หูจักอ่ะ
หูจักอ่ะ
อ๋อ เฮ้ เฮ้
เอาไปอยู่นั่งกลางเลย
อันนี้
ลานี่ป้อ
ลานอีป้อ
อะไรยังพอมันเจืออุ้ยมันปะเนี่ย
ลานลาน
โอ้ปอกเหมือนกันเฮ้ยสุภาพ
คนน้อยมันก่อนนี่กะ
ปัจจัย เออมันต้องบอกว่าหน้าตาดีเหมือนกัน
อ่าแม่น
เออ
อะไรกันนึกว่าปอกเหมือนกัน
มาใจหน้าตาดีเหมือนกันมันเจืออุ้ย
แม่น
คุณนรินทร์หนึ่งพันบา
พันบาท
ท คุณรัตนาพร
หนึ่งร้อยบาท
คุณสุวิชา
หนึ่งร้อยบาท
คุณธัญพร
สิบบ
สิบบาท
บ่เป็นยัง
าท ป้อ
สุดยอดฮะ
ล่ากำลังมาห้วยป้อมีหลานน่ะ
โอ้อะไรหัวก็
นี่หรอ
เฮียนนอกเนอะนอกนอก
เฮียนอก
อีป้อมอีป้อมอีป้อมออกไปแบบนี้อายเพื่อน
สหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกา
เออนอกบ้านหน้าบ้านน่ะ
หนึ่งหมื่นสองพันแปดสิบเจ็ดบาท
เอา ขออนุญาตขออนุญาตแนะนำก่อนขออนุญาตแนะนำก่อนนะครับฝากตัวกันนะนี่พี่สาวผมหรือหลานอีป้อนะครับโซโม
เจ้า เจ้า ส้มโอโซโม
คุณจิรพันธ์สามร้อยบาท
เดี๋ยวก็อู้มันจะมาได้อู้ซื้อเถอะ
ฟังเด้อเดี๋ยว
เดี๋ยวฟังขึ้นเถอะ เอาแนะนำก่อน
บัจจ้าจะขายหลานสาวบัดมันเขามันจะมามันอู้เด้อ
เจ้ามันพ่อมันล้ำเขาแล้วเอากำ
อันนี้นี่นี่ ไอไ
เดี๋ยวเนี่ยเนี่ย
ขนาด
อไอไอ
ป้อ
อีอีป้อจะเป็นแดนเซอร์ฮือ
เจ้า อ๋อ
ลานอีป้อนี่แหละหูจักดี
นี่นะ
เจ้า
อ๋อ
เออ
อะไรกูจำมันกะ
โอ้โถ
อีน้อย
ถ้าใครถ้าใครดูในแอปสีดำ
อ่า
นะ
อ่ะ
แอปสีดำ
แอปต่อต่อแอปต่อต่อ
แอบต่อต่อ
แอปต่อต่อ
เออ
แอบต่อต่อ
ดังขนาด
โตโต้กะ
ดังขนาดเพลงนี้
แอบต่อต่ออ๋อ แอบต่ำต่ำ
ไม่ใช่ คนนี้ดังมากเลย เปิดมาไผ่กับเต้นท่านี่หมด
เพลงอะไรอย่างอ้อ
เดี๋ยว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  ผมจำได้ละผมหูละ
อ่ะ
คือคนเนี้ยถ้าหันหน้าเมื่อใดต้องพกล่มพกจอง
อ่า ดังที่สุดที่กำลังมาพกจ้องเลย
เพลงยัง
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ต
อันต่อใจ
กโปรยปลอย
อันนั้นมันลุ่มเพลง
กบมันก็ร้อง
บะใจบะใจ
งมไปทั่ว
กะคิงอู้ใหญ่โอ้
พวกลูก นี่บอกไฟตีหน้าผากไปด้วย
พี่เขาอู้มาถูก ไอ้ต่อนี่คนใหญ่นี่อู้แต่แน่นอน
เออแม่น
นั่นละ
ไอ้ต่อห่านคนนี้ละแน่นอนแอปต่อต่อฮะ
แอปต่อต่อนี่หันบ่อย
เจ้า
โอ้ยหุ่นจะอี้จะอี้
เจ้า
หันกันมากเลย
แม่น
อ่า
เพลงเปิ้ลดังเพลง
เพลง
ดังขนาดเปิดมานี่
เจ้า
ไอ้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 ต้องมาอยู่ตั้งหน้านี่
อ๋อ
เอาก็บ่เฮ้ย
แสดงแสดงแสดงว่าเต้นได้
อ่า
เพราะไอ้กับกึดเพลงเดียวกับผมไอ้กึดเพลงเดียวกับผมแน่นอน
อ่า เพลงอย่างเพลงอย่าง
เพลงอะไรยัง
อ๋อ ก็ไหลไปกันเนี่ยเนี่ย
จะได้จะได้จะได้
ไอ้ต่อไอ้ต่อไอ้ต่อ
บาลาบาลาบาลาเบเลเบเลเบเล
บา บาลาบาลาบาลาเบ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 เลเบเล ไม่ใช่
โอ้
บัดใจเอาดีๆเนี่ยน้องเปิดเปิดตัวจะจัดเหมาะเนี่ย
เจ้า
อ่าเปิดโอ้ยอย่ามาขาวโจโฟอันนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเอออันนี้เอาเอาเอาแทรกแทรกมุกมาได้อ่า
เออแทรกมุกอะไร
อันนี้นี่
ห้าร้อยเจ็ดสิบสองค
เอ
น
อ เขาจะมาใกล้ศิลปินแห่งชาติเงี้ย ศิลปินแห่งชาติบักกำเดียว
ไอ้ว่าวันนี้บัดจบแล้ว
ได้จะขาย
นี่นี่นี่สุดท้ายสุดท้ายนี่
เจ้า
อันนี้
ใน
เจ้า
แน่นอน
ในแอปต่อต่อ
เจ้า
แอปต่อต่อ
ต้องรู้จักน้องเขา
เพลงนี้
เจ้า
เพลงนี้เลยเดี๋ยวไอ้จะเต้นให้พอ
เพลงอย่างครับ
เออ
นับเลยหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ไม่เอานักเกรงใจไม่ดีก็เกรงใจไม่เอานักเกรงใจไม่ดีเอ้ย
เดี๋ยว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 ยังยังยัง
เอาแบบแม่นไง
สมัยนั้นต่อต่อแทบไม่มีนะครับ
อ่าคุณประดาดาห้าร้อยก่อน
ไปไปอยู่ตะการไป
อยาก
ไปไปอยู่ตะการ
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆอ่ะ
โอเคและนี่คือโซโมส้มโอ
เย้
ผมพูดถูกอ่ะ
ถูกแล้ว ปัจจัยประเดี๋ยวนี้เราต้องยังอย่าง
ฝนตกไปไหนกระตกที่ไหนกระตกมันแจ๊ะแม่
อ๋อ เขาต้องห้องตัวกัน
เออ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอย่างนั้น
โหขี้เขามาทำกันบ้านเพลงมันเลยอ่ะ
ผมพยายามละ
ฝนตกมาห้อยเหรอเดี๋ยวผมจะได้เต้นโดยสอนสอนเต้นงำสอนเต้นงำ
สอนเต้นเนาะสอนเต้น
เอ้ย
เต้นเต้น
หมื่นสี่แล้วเว้ย
ว้า วโอ้สุดยอดสุดยอดเจ้า
เฮ้ยไปอยู่ในคุกแอดไป
อ้าวขออนุญาตคือ เอาอีกดีกว่าก่อนที่ก่อนที่คนจะหูจักอันนี้ผมขอโทษนะครับนี่ขอโทษอู้อู้กันก่อน
เจ้า เจ้า เจ้า
ปอก่อนก่อนที่เพื่อนจะหูจักฝนตกไปไหนกันตกฮ้อนหาป้อมันเตอะ
โอ
แม่น้ แม่นเพลงฮาฮอน
ห้องห้องอย่างเหรอห้องอย่างเหรอ
ฮอนแต่ฮอนว่าฮอนหาห้าปลาล่ำปลาเหลือฮอนเหมือนเพื่อไปแผ่วปีหน้าฮอนซ้ายฮอนขวาฮอนหน้าฮอนหลังฮอนหน้าจังหน้าซับหน้าไม่ฮอนกินฮอนตายฮอนไปฮอนเงาฮอนเหมือนลงอ่าวกระทะทองแดงก็จะเสื้อหดแหงขึ้นบนไฟฟ้าหาฮอนวู้
อันนี้ของแต่เปิ้ล
สู่เขาฟังให้นะเตือนหน้าสู่เขาแต่งเพลงนี้
แต่อีไปได้ก็ดังเนี่ย
ดีอะ ดีอะ
ดังขนาด
เพลงที่สองคำดังละเพลงแรกก่อน
ดังเลยนี่
เออเพลงชื่อเพลงเหรอ
ไหนเราไปที่สอง
แจ๊ะแมะ
ใช่
ห้องอย่างเหรอ
ตกไปไหนก็ตกตีไหนก็ตกมันแจ๊ะแม่ฟ้าก็แม่ฟ้าก็ผ้าฮะถึงว่ามันแจ๊ะแม่ขี่รถเครื่องเทลบนฟุตบาทรถกายน้ำใาดแออย่างว่าใกล้ไปไหนก็ได้ตึงเปียตึงแชทเจ็บหัวแต่
แต่งเพลงอย่างนี้ เป็นคนขี้เหล้า เป็นคนขี้เมา
บดังบดังอีป้อหูแล้ว
ล้านมาถึง
เนี่ย งวดนี้ไอ้ละเกี่ยวมาเลยไอ้ละห้องเพลงอีป้อเด้อเนอะอีป้อมาฟังเอออีป้อจะคล้ายๆนะ
นี่เหรอ แต่งเหมือนนี่เลย เอาเพลงอย่าง
อีป้อจะเอา
คุณประภาดาห้าร้อยบาท
โอ้
คุณจรินหนึ่งร้อยบาท
ร้อยบาท
คุณติ
ทะริ ทะทะ ทิทิ
คุณธีรพัฒน์
ธีรพัฒน์
ธีรพัฒน์หนึ่งร้อย
โอ้แหนลืม
เย
บาท
้
ล่านี้คูณไงอย่างเนี่ยนอกแต่นอกว่า หอมสี่ล้านแปด
เลขบัญชีครับเลขบัญชี
เลขบัญชี
อ้าว
เลขบัญชี
นึกว่าหอม
อ้าวเอาอีกดีกว่าเดี๋ยวฮือปี
เลขบัญชี
ฮือปีฮือปีเดี๋ยว
ส้มโอ
เดี๋ยวฮือปีส้มโอ
เจ้า
อู้ถึงสิ่งที่มาร่วมงานนี้หน่อยครับโอโอสนอกก่อนที่ห้องเพลงนิ้วเดียว
อ๋อ เจ้าก็
อ๋อ
ยัง
หมดเวลาครับ
เชิญครับ
ครับ
เจิญเอาเนาะ
เชิญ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 เอาเลยเอาเลยพี่ส้มโอหน่อย
อะยังเถอะ
วันนี้ ขอบคุณ เอส แอล Music นักๆนะเจ้าตี
เดี๋ยวทะเลาะไปไหน
จวนมา
ขอบคุณก็ เอส แอล อ่ะขอบคุณ
ขอบคุณเดี๋ยวก่อนอันนี้เปิ้นเป็นเก้าไงเอ
ไพ่
อ
เออ
เป็นเกา
แล้ว
เอส แอล
เนี่ยกันเนี่ยกันเนี่ยกันเนี่ย
แล้วก็เดินสโลเดินสโล
อันเนี้ยอันเนี้ยไปเก้าเนี่ยไปเก้าเนี่ย
เดี๋ยว
เดอะสล็อตเบาหวาน
เอาอย่างตัว
นั่ง
อีป้อความ
เนี่ย
บน
ดัน
เนี่
เก้า
คุณป้าพาดาห้าร้อยบาทครับ
ยความ
ประกาศไปแล้วประกาศอีกอะ
เจอแล้วพี่ส้มโอเจอผมนะเจอแน่ไม่ต้องไปให้เขา
เจ้า
จันมาขี้เก่าโอ้
เชื่อผม แห่มาได้ห้องเพลงซื้อเจอแห่แล้วเชื่อผมมา เอาเอาพี่ส้มโออู้หน่อยเอาสักหน่อยครับ
อ่าเจ้าก็ยินดีนักๆขอบคุณนักๆนะเจ้าวันนี้ที่ชวนมานะเจ้าก็
อ่าเป็นจีบจำหน่อย
รู้สึกดีใจขนาดเพราะว่าที่เปิดน้ำท่วมเนาะเปิ้นก็เดือดร้อนนะเจ้าแล้วก็ลำบากกันแต่ๆก็จำเป็นในส่วนนี้เนาะที่อยากจะฮื้อหมู่เฮาโดยเฉพาะศิลปินคนเมืองของเฮาเนาะเจ้ามา
แม่นครับ
ร่วมด้วยช่วยกันนะเจ้าแล้วก็แฟนคลับของแต่ละท่านแต่ละศิลปินนะเจ้าก็มาร่วมด้วยช่วยกันช่วยกันในครั้งนี้เนาะคนเมืองเหมือนกันนะเจ้าเขาจะได้มีกำลังใจนะเจ้าในการ
ครับ ครับผม ครับ
ฟื้นฟูสถานการณ์อย่างต่างๆต่อไปเจ้า
เหมือนกับโครงการที่มีชื่อว่าหอมใจคนเมืองและช่วงนี้
พบกับคุณสุทัศน์คุณสุทัศน์คุณสุทัศน์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก้าสิบแปดบาท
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 โอเครอบต่อไปนี้ผมฮื้อของพี่ส้มโอห้องเพลงของทุกเก้าแกะมายังเพลงวนอ่ะ
ไอ้อย่างเพีย ไอ้อย่างไอ้อย่างคือเพลงวน
มาได้กะ เพลงเหรอเชื่อมันไม่ใช่เพลงวนเพลงเหรอ
เจ๊
แม่
แจแม่
เจ๊แม่
เพลงแจ๊แจ๊แม่แจ๊แม่
ฮบฮบ
วนฮะอุ้งไหนวะ
เจ๊เจ๊แม่แม่งาคีตาเจ๊มาเจอ
เวอร์ชันไหน
จะสอนผมเต้นยังไงไอแอดลุกมาเต้น
ฮะ
ลุกมา
แดนเซอร์แดนเซอร์
อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันได้เป็นละ
ลุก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 
เฮ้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 
เดี๋ยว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 สอนก่อน
เดี๋ยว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 
เจ๊เจ๊แม่แม่
สอนก่อนมามามาน้องแน่ สอนห้าก่อนตอนเปิดบริจาคนะขอบคุณคุณสุทัศน์เก้า
สอนท่าสอนท่า มา
อ่ะเดี๋ยวส่งตัวแทนไปส่งตัวแทนไป
สิบแปดบาท
กูท่านกูคน
มาก็
ตัวแทนได้ไหน ไม่ใช่สสเนอะ
มา มาแล้วเจ้ามาไอแอนมาก่อนมามา
มามาได้ได้ได้ศิลปินแห่งชาติ
ไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งมาไอ้หนึ่งมา
ป้อมอะไรป้อมอะไรเต้นก่อนอ่ะเต้นอย่างเราเพลงนี้
อีนะมัน
ตัวแทนส่วนหนึ่งไหม
ความความมือสายนิ้วก็หูดบนลงลุ่มอีนะเออขยับเอวนิดหน่อยมันเดี๋ยวมันจะเป็นนี่นะฝนตกไปไหนก็ตกที่ไหนก็ตก
ไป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 
อ่าแล้วก็ นี่หน่อฝนตกไปไหนก็ตกที่ไหนก็ตกยูสองเตื้อมันแจ๊ะแม่เออแล้วก็ย่าแหมรอบฟ้าก็แม่ฟ้าก็พาหาตึงว่ามันแจ๊ะแม่เออขี่รถเครื่องบิดแง้นแง้นอ่าไปทางซ้ายก่อนสามรอบขี่รถเครื่องแล้วก็ขวาเตียวบนฟุตบาทปิ๊กมาซ้ายรถไก่น้ำสาด เอ๊ะเอียน้ำเปียหน้าเฮาสะบัดเอ๊ะเออยังมาใกล้เฮาปัดไหล่สามเตื้อ ซ้ายก่อนสองครั้งขวาสองครั้งแล้วก็ซ้ายมาสองครั้งแล้วก็เจ็บหัวแตกก็คือเมาหัวยับไปเลย
โอเค
เออประมาณ
ทั้งหมดทั้งหมดนี่ทั้งหมดนี่ไผ่เป็นคนออกแบบท่า
น้องออกแบบคนเดียว
ออกแบบคนเดียววะ
เจ้า
โอ้ เก้าสิบแปดบาท
เอารอบนี้โซโมกับแจ๊แม่เอา ลวกมาเต้นพร้อมกันครับ
ทางบ้านเต้นด้วยกันครับ
ฝนตกไปไหนก็ตกที่ไหนก็ตกมันแจ๊ะแม่ฟ้าก็แม่ฟ้าก็พาหาถึงว่ามันแจ๊ะแม่ขี่รถเครื่องเจอบนฟุตบาทรถไก่น้ำสาดเอ๊ะอย่างมันใกล้ไปไหนก็ได้ที่เป็นที่ฉันเจ็บหัวแต่
เฮ้เฮ้เฮ้ ฉันหัวตกเข้าใจพี่คือจบเฮ้ยฉันไม่ได้ผมไม่ได้เข้าใจฝนตกเนี่ยมันเหลืองฝนตกเนี่ยมันเหลืองช่างผมนี้ไอ้วิ่งขึ้นมาเขาไม่รู้จะฝนตกไปไหนก็ตกไปไหน
ก็ตกมันแจ๊ะแม่ฟ้าก็แม่ฟ้าก็พาหาถึงว่ามันแจ๊ะแม่ขี่รถเครื่องเจอบนฟุตบาทรถไก่น้ำสาดเอ๊ะอย่างมันใกล้ไปไหนก็ได้ตึงเจ็บตึงฉันเจ็บหัวแต่
แจ๊ะแจ๊ะแม่แม่ละกิตาแจ๊ะมันนักกิตาละฝนตกอะปะปะมันนักกิตาละกิตา หน้าฮอตก็ฮอตหน้าทำให้ขี้ใครคนไหลอะเพอหน้าฝนมันเลอะเธอมีการคิดเพ้อแจ๊ะแจ๊ะแม่แม่
ฝนตกทั้งวันไม่กังผู้จุกก็กลับไม่พี่เสื้อฝนที่ไม่มีเราก็ก็มีที่ไม่เห็นฝนตกทั้งวันไม่กังจ้องที่มาที่ตกที่ตกเหลือเย็นอยากเห็นฝนตกที่ไม่เอามาจกที่มาการเย็นฝนตก
แม่แม่กีตาแจ๊ะมันนักกิตาฝนตกอะปะปะมันนักกิตาละกิตาเพอหน้าฮอตก็ฮอตหน้าเงาหน้าให้ขี้ใครคนไหลอะเพอฝนมันเลอะเธอมีการคิดเพ้อแจ๊ะแจ๊ะแม่แม่
ฝนตกไปไหนก็ตกที่ไหนก็ตกมันแจ๊ะแม่
ฟ้าก็แม่ฟ้าก็พาหาถึงว่า
มันแจ๊ะแม่
ขี่รถเครื่องเจอบนฟุตบาทรถไก่น้ำสาดเอ๊ะมาใกล้ไปไหนก็ได้ตึงเตือนตึงฉันเจ็บหัวตา
แม่แจ๊ะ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 แจ๊ะแจ๊ะแม่แจ๊ะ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 แม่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 แจ๊ะแจ๊ะแม่แม่แจ๊ะแจ๊ะแม่แม่แจ๊ะแจ๊ะแม่แม่แจ๊ะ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 แม่แม่ละกิตาแจ๊ะมันนากิตา
และนี่คือแจ๊ะแม่โซโม
เจ้า
ได้แล้วเนาะ ได้แล้วเนาะ
เจ้า
ได้เพลงเต็มแล้วเนาะ
ใช่ละ
มันเพลงภาษาเทพ
ได้ได้ได้เพลงเต็มแล้วเนาะ
ที่แต้มันมีเต็มเลยนี้
โอ้แล้วว่างแล้วไปอัพตัวการเอาเวอร์ชันเนี้ย
อันนี้เพลงเต็มนี่เพลงเต็ม
โอเค
ครูแอดตัวสามวง featuring สาม
แน่แน่แน่ขอถามตั้งบ้านหน่อยครับตะกี้ฟังหูเรื่องครับผม
ภาษาเทพภาษาเทพ
ของผมอ่ะฝนตกจนไม่ไปกลางโจ้พี่มือก็จ้องที่ทำแอะมีต้องถึงไม่ไปกลางโจ้
เดี๋ยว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 
แลบ
ขอบล่อมขอบล่อม
ขอบรอบขอบรอบ
ฝนตกจนไม่ไปกลางโจ้
เดี๋ยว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 
ชัดชัดเอาชัดชัดชัดช้าชัดชัด
ฝนตกน้องทำไมไม่กลางจ้อง
อ๋อ
ฝนตกถึงไม่ไปกลางจ้องพี่เปียกฝนไม่เจอพี่แอะ ฝนตก
เออฝนตก
ฝนตกน้องทำไมไม่กลางจ้องพอเธอเปียกฝนเธอก็ร้องแอะ
อ๋อ
ไม่ได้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 เว้ยไม่ได้ไม่ได้แต่ที่ผมได้ยินว่ามันฝนตกเสร็จแล้วก็ทำไมไม่แล้วก็ล้อไม่ตกห้องอีก ได้
ขอให้มันก็ปะขอให้มันก็ปะ
บอลครับบอล
บอกเหมือนเดิม
โอเคเสียงปรบมือให้กับ โซโม ครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับและนี่คือ ศิลปินคนหนึ่งที่ผมบอกว่าคืออยากจะทำเพลงเมืองตลอดเวลา